สวัสดีครับ เตรียมรับมือกับพายุหรือยังนะครับ ก็ตอนนี้พายุก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีแดดแล้วนะครับบ้านผมนะครับ เริ่มบดเริ่มครึ้มแล้วนะครับ ก็วันนี้พามาเสียบยอดนะครับ อันนี้เป็นกิ่งมะกรูดนะครับ หรือว่าบักขี้หูดนะครับ ก็ กิ่งแบบนี้สามารถตอนได้ครับ ถ้าเราตอนเนี่ยออกรากเร็วด้วยนะครับ ก็ประมาณ 28 วันออกรากนะครับซึ่งเป็นกิ่งที่เพิ่งจะแตกลายงาแล้วก็ ไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ เหมาะที่เรามา เอามาเสียบยอดนะครับ วันนี้มาเสียบยอดต้นมะนาวครับนะครับ วันนี้จะทำมะนาวแฟนซีนะครับ ก็คือมะนาวหลากหลาย สายพันธุ์นะครับ หลากหลาย ชนิดนะครับ จริงๆมันเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ แล้วก็มาเสียบยอดเนาะ เป็น กิ่งที่หากิ่งที่ใกล้เคียงครับ เราหากิ่งที่มันพอเหมาะพอดี ใกล้เคียงกันนะครับ กิ่งมะนาวที่มัน คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ เสียบยอดได้เลยนะครับ มะนาวส้มโอส้มเขียวหวาน นะครับมะกรูดนะครับทำได้หมดนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูครับ อันนี้เป็นกิ่งส้มโอครับ อันนี้เป็น ส้มโอหรือบักเกี้ยงครับนี่บักเกี้ยงครับ บักเกี้ยงนะครับ ลองดูครับนี่ ลองเอากิ่งส้มโอมาทำลองดูนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองดูครับ นี่ครับ อันนี้ทำก่อนหน้านี้นะครับ เป็นส้มโอนะครับ ลองดูนะครับ อันดับแรกครับเราก็นำกิ่งมาเทียบกันครับมาเทียบกันว่า บริเวณไหนที่มันเท่ากันนะครับ เรามาเทียบกันดูครับนี่มันจะมี ตาของ มะกรูดอยู่นะครับ เราหากิ่งที่มีตานะครับมาเสียบนะครับ เรามาเทียบกันดูว่ามันพอดีกันไหมนะครับ กิ่งมะนาวจะใหญ่กว่าเล็กน้อยไม่เป็นไรครับหรือว่ายังเสียบยอดได้อยู่นะครับ แต่อย่าให้กิ่งมะกรูดเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ ให้กิ่งมะนาวใหญ่ได้นะครับ เวลาปาดนะครับอย่าออกแรงมากนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันเลยใส่มือครับเดี๋ยวมันจะผ่าครึ่งยาวๆนะครับ ระมัดระวังเลยเนาะระมัดระวังกันด้วยครับเวลาเราปาดนะครับ เวลาปาดนะครับอย่าพยายามเหลาเหมือนเหลาตอกนะครับ อย่าขูดไปมานั่นเองนะครับก็ให้เราปาดไปข้างหน้าไปเลยนะครับ อย่าให้มันเป็นขนนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้ครับ มีดคัตเตอร์จะคมกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ระวังมือกันด้วยครับระวังมือเลยเนาะเวลาผ่าเวลาอะไรต่างๆนะครับ ถ้ามันเสียบไม่เข้าหรือมันเสียบยากครับเอามีดง้างออกนิดนึงแล้วค่อยเสียบนะครับ หรือถ้ามันไม่เข้านะแสดงว่ามัน ไม่บางนะครับ เดี๋ยวเรา ปาดลงอีก อย่างหนึ่งคือมันไม่บางนะครับ ไม่บางพอที่จะเอาไปเข้าไปนะครับ อันนี้เราปาดให้บางนิดนึงครับให้มันเข้าไปโดยที่มิดชิดนะครับ ครับเอาบางๆเลยครับเนี่ย เสียบเข้าไปมันจะง่ายครับนี่ครับมันก็จะแนบชิดกันนะครับ นะครับ ก็ง่ายๆครับไม่ยากเนาะครับเนาะนี่ครับแล้วก็ ใช้ เทปพันกิ่งนะครับก็ พันไว้สักประมาณ1 เดือนครับ นะครับพันเทปพันกิ่งไว้ นะครับ1 เดือนนะครับเราถึงจะมาเปิดออกนะครับเพราะว่า ช่วง 3 อาทิตย์แรกเนี่ย ยังไม่โตนะครับยังไม่ออกอาการนะครับ สักประมาณ3 สัปดาห์หรือ4 สัปดาห์หรือ1 เดือน นะครับแล้วค่อยมาแกะ เทปออกนะครับแกะเทปออกนะครับ อันนี้ผมจะเอาเทปนะครับพันรอบกิ่งนะครับทั่วกิ่งนะครับซึ่ง ถ้าใครไม่อยากเอาเทปพันหรือ เราอาจจะใช้ ถุงนะครับเอาถุงมาครอบก็ได้ครับเอาถุงมาครอบแล้วก็เอา เทปพันกิ่งมัดหรือเอายางมัดก็ได้นะครับเอาถุงพลาสติกมาครอบไว้ นะเพื่อไม่ให้มันคายน้ำครับ ถ้าเราไม่ครอบเนี่ย มันจะแห้งนะครับมันจะคายน้ำออกมันจะแห้งมันก็จะไม่ติดนะครับ อันนี้เราสามารถเอาเทปพันได้ หรือว่าเอา ถุงพลาสติกเนี่ยมาครอบก็ได้ครับนะครับ ถ้าไม่ครอบพลาสติกก็ เอาเทปพันเอาก็ได้นะครับ หลังจากนี้แล้วครับ อย่าทิ้งไว้แบบนี้ครับก็คือเราต้องหากระดาษนะครับมาปิดเอาไว้นะครับ หากระดาษหรือหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับหรือจะเป็นกระดาษแข็งๆก็ได้ครับนะกันฝนนิดนึงกันฝนได้ครับ เอากระดาษแข็งๆมาห่อไว้นะครับกันแสงแดดนะครับ หรือจะเอาถุงดำมาห่อไว้ก็ได้ครับ ครับก็ ลองไปทำดูครับนี่ครับลองไปทำดูเนาะนะครับสำหรับการ ทำ มะนาวแฟนซีนะครับก็คือมีมะนาว หนึ่งต้นนะครับมีกิ่งมะกรูดอยู่ด้วยนะครับ หรือจะเป็นส้มเขียวหวานเอามาเสียบก็ได้นะครับส้มเขียวหวาน ส้มโอนะครับ ส้มจี๊ดนะครับเอามาเสียบได้เลยนะครับ มะม่วงไม่ได้ครับมะม่วงไม่ได้เนาะนะครับมะม่วงเสียบไม่ได้ครับ นะครับเนาะนะครับก็ ลองไปทำดูนะครับถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราพันดีเนี่ยเราก็พันสัก2รอบนะครับ กันอากาศเข้านะครับ หรือเราจะพันรอบเดียวก็ได้ครับพันรอบเดียวหรือ2รอบก็ได้ครับนี่ครับเพื่อความชัวร์นะครับผมก็จะพัน2รอบนะครับ หรือถ้าไม่เอาเทปพันเนี่ยก็เอาถุงยางเอาถุงใสครับมาครอบไว้ก็ได้นะครับ นะครับก็ เดี๋ยวผมจะพาดูที่ผมทำเสร็จแล้วแล้วมันเป็นแล้วมันก็ติดกิ่ง แล้วมันก็สำเร็จแล้วก็ได้ผลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูท้ายคลิปนะครับเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาดูที่มันสำเร็จแล้วนะครับที่มัน ออกกิ่งแล้วนะครับ โอเคครับแล้วก็ถุงเอากระดาษนะครับมาครอบนะครับหรือจะเป็นถุงดำก็ได้ครับมาครอบไว้ กันแสงแดดนะครับเดี๋ยวมันจะร้อนแล้วมันจะเหี่ยวนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งครับนี่ทำอีกแล้วนะครับอีกกิ่งหนึ่งอันนี้เป็นกิ่งมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรนะครับมาเสียบลองดูนะครับ มะนาวพันธุ์ดกมาเสียบลองดูนะครับนี่นะ ก็จะเป็นมะนาวพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์นะครับ พันไว้แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับเอากระดาษมาครอบนะครับหลังจากนี้นะครับ อันนี้เป็นการทำแบบคล้ายๆกับการติดตานะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกิ่งที่ติดแล้วครับอันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับก็รสชาติกลิ่นเหมือนกับมะกรูดนะครับเดียวกันเลย แต่เป็นกิ่งของต้นมะนาวเฉยๆนะครับ สวัสดีครับ